For everyone that doth evil hateth the light.
แล้ว กูต้องรออะไร
And the smoke of their torment goeth up forever
เปิด
and ever.
จะไปแล้วเปิด แม่งไม่เปิดให้ กูเว้ย
And there was given to the beast a mouth, speaking great things and blasphemies. And the smoke of their torment goeth up forever and ever.
ถีบกระจกออก แม่งเลย อุ๊ย
Whew, haven't laid eyes on these equalizers in 20 years.
ปืนกาก
How many lives did they take?
เอ้ย ต้องลองแล้วต้องลองแล้ว
No matter.
ก็ไม่อยากลองแต่ก็
This time they won't be tools of Satan.
ต้องจับปืนแล้วก็ไปกระทืบพวก
This time we'll be guided by the light of the Lord.
นอกศาสนาซะแล้ว แม่ ไม่อยากเลยจริงๆ ไม่อยากนะไม่อยากแต่ มีกระสุนแค่นี้เหรอ พอเหรอ เอ้ยจะ อ้าวนายอำเภอ ว่าไง
What are you up to, Reverend?
I'm going to find Billy.
จะไปไหนครับ หลวงพ่อกูจะไปล่าบิลลี่
You're not the law, Ray.
ไม่เลยเราไป จัดการเอง
You need to let the law handle this.
มึงอยู่นี่เพราะกูเป็นเจ้าอำเภอ
I represent a higher law, God's law.
ไม่กูต้องไปจัดการเองเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ มึง แล้วมึงก็หลบไปซะไอ้เหี้ย
Ray, just listen to me.
ไม่
And I heard a great voice out of the temple,
ผมจะไม่หลบ กูเป็น หลวงพ่อแล้วกูจะเอาหนังสือตบหัวมึงทำไมไม่ หลบ
saying to the seven angels, Go,
แล้วมึงก็ไป ซะ
pour out the seven bowls of the fury of
ไม่งั้น โดนจุดสองห้อยใน
God upon the earth.
กางเกงกูแน่
You've gone berserk, Ray.
หรือไม่ก็จุด38
You're not going nowhere.
หรือไม่ก็ 337 หรือ 338
Give me those hog legs. Right.
กูปากได้แล้ว
Lock him up, Tim. <laughs> Man's
ปล่อยเข้าไปเถอะกูปากกูมีปืนนะ
Enough! I'll lock all of you up if you don't shut your yaps. Give me your weapons, McCall.
มีใครเอา
Don't...
จะอ้าว
No!
อ้าวอ้าวแล้วกูแล้ว
Without are the dogs and the sorcerers and the fornicators
แล้ว กดศูนย์
and the murderers and the idolaters,
อ๋อกดศูนย์คือต่อย ต่อยกับกูเปล่าฮะไอ้หนุ่ม
and every one of them that loveth
ไอ้หนุ่ม มึงนี่บังอาจยิงคนแบบไม่เลือกจริงๆมึงยิงในอำเภอมึงรู้ตัวหรือเปล่า
and maketh a lie.
อ้าว
You're done.
นั่นพวกมึงกำลังทำอะไรกูจะไปล่าบิลลี่ แปลกๆนะ แปลกๆนะ
What now, Padre?
จะเป็นไอ้หลวงพ่อ ยิงกระบาลพวกมึงทีละตัวเลยเนี่ยนะ ช้าแล้วมึงอะเอาเฮ้ยไม่ตาย
Pecker.
เดี๋ยวแป๊บนึง ใจเย็น จะอี ลูกหมดเว้ยมีแค่6 นัดเอง โถ่เอ้ย ยิงแบบสองกระบอกคู่ไม่ได้เลยแม่งไม่เท่เลยไม่รู้ เก็บ เอ๊ะ
Man is no longer among the living.
เฮ้ย
I thought you might be getting lonely, little lady.
Mrs. Powell!
หลวงพ่อช่วยด้วย
Mrs. Powell!
เดี๋ยวกูไปช่วยแป๊บนึง กูจะ เปิดเข้าไปอ่ะกูจะเข้าไปอ่ะมันไม่ให้กูเข้าอ่ะเฮ้ย แต่เหมือนจะเอาอันนี้เข้าไปได้หรือเปล่า เชี่ยกดผิด กดผิดโทษที หลวงพ่อขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งอะ ไม่กูไม่ได้จะกด ยิงเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวใครยิงกูอะ เฮ้ย อะไรล่ะเนี่ยฮะ อยู่ๆมายิงพ่อทำไม
I came not to send peace, but a sword.
เก็ตแม่กว่ากูจะเจอ เดินไปเดินมาเนี่ย เปิดดิไม่ได้อีก เปิดไม่ได้อีก เปิดไปได้ก็ถีบเข้าไปสินะโอเค ได้ ไม่มี อะไรอะโปสเตอร์ ไม่จำเป็นแล้วเรา เฮ้ย ทะลุออกไป จะทะลุทำไมเปิดดีๆก็ได้แล้วเรา เซฟ เจ้ย โอ้ย พอดีเลยมีเลือด ยิงจากไหนวะ มาเลยครับบอย มาเลย อยู่เฉยที่กูยิงไม่โดน อ๋อกด4พังได้ ปิดอีกไม่กูเข้าอีก เพราะหลวงพ่อจะกระโดดไม่ค่อยได้สินะ เฮ้ย หยุดเลยมึงอะ อย่าทำลายผู้ยิ่ง
Reverend, why'd you stir 'em up like that?
ปลอดภัยแล้วคุณผู้หญิง
You got 'em all crazy, and now they killed my Tim.
จะเสี่ยงข้างนอกก็ช่างมัน
They're heading for jail to free their friends
อ๋อ
and get more guns. Here, take this key.
หยิบปืนไปแล้วเอากุญแจไป
Now that Tim's gone, you're the only chance we have.
อ๋อ ลุงในอำเภอจิมคนนั้นนี่หว่า เขาเป็นแฟนเขาเหรอ เขาเป็นภรรยาสินะ พวกเขาใจแล้ว เดี๋ยวจัดการให้ ไม่ต้องห่วง ปึ๊บ นั่นแหละ โอ้โหเยอะว่ะอยู่บนอ่ะ
I'll finish you.
ปึ๊บ โอ้ย เจ็บไว้เจ็บไว้เจ็บไว้ ไอ้พวกนี้ ข้าต้องชำระล้างคนบาปพวกนี้ทีนะ เข้ามาเลย มาแล้ว โถเอ้ยเขาโมไปได้ปะมงเท่ดิ
Get away!
เปิดได้อีกอะ ปืนเอ้ยเปลี่ยนปืนมา พอดีปืนกูเน่าแล้ว เฮ้ย อ่ะไม่มี เดินผ่านก็เป็นการเก็บกระสุนไทยใช่ไหมโอเค เลือด โอ้ปืนเน่าเน่าไม่เอา ไม่เอาปืนเน่าๆอยากได้ปืนดีๆ เย้ย อะไรอ่ะ เอ้าทำอะไรกัน ทำอะไรไม่รู้แต่ที่รู้มันยิงกู
Blow his head off!
หมกหลุดไปซะมึงอะ เมื่อในเวรพวกนี้เป็นโจรนะ แต่เขาว่าลาแป๊บ แหมโจรพวกนี้ปล้นธนาคารแล้วดีไง ไม่ต้องบุกกันขนาดนี้เย้ย เต็มไว้ เอา มาจากไหนเนี่ย สักครู่สักครู่สักครู่บอกว่าแป๊บหนึ่ง เย้ย บังอาจยิงข้ามมาต่างกันเลยเหรอ อาจารย์ งั้นเอาไปเลยชุดหนึ่งกูจัดให้มึงคนเดียวเลยเพื่อน ปึ๊บ ตัว ปึ๊บอ่ะไม่มี ไม่ตายอีกวะ ก็ต้องใส่มันสักกี่แม็กวะเนี่ย ไอ้พวกนี้ตายยากเหลือเกิน ฮะ โอ้โห มียืนชะงักเลยนะโดนยิงแล้ว
What now, padre?
ขอเลือดหน่อย
Always trying to scare us with hell.
อะไรวะ
How about we give you a taste?
บทอะไร เดี๋ยวก็ตายแล้วพวกมึงอะ Auto save เดี๋ยวนะชิบหายแม่งเผา มันจะย่างสดกู ต้องออกไปจากที่นี่ละ เต็ม รีบไปก่อน
Die, you bastard.
ก่อนที่มันจะย่างสดเรา มันบอกเราตายแน่โอ๊ย พูดอะไรวะ ขึ้นไม่ได้ไงก็ต่อขา
Oh, gun him down.
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว คือไปได้ก็ต่อขาที่วะ เอ้ยขึ้นไป เออ นั่นแหละ เดี๋ยวไปจากนี่อ้อยก่อนที่เราจะตาย ปึ๊บ ตรงนี้แล้วกัน เย้ย มันจะออกทางนั้นไม่ใช่เรื่องทางเลือกที่ดีนะ ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยว่าผมว่าเรามาผิดทาง เวรละ
Day 2.
เอากล่องแม่งตกมาข้างล่างหมดเลยนี่หว่า ไปไหนอยู่นี่ ปึ๊บ โอเคเดินขึ้น โยนลงไปลงไป งั้นเราก็คิดถูกแล้วที่มา <laughs> เป็นซากแล้วก็นอนเน่าไปที่มันลากมะม่วงตะมึงปุ้งอะ ตรงไงอะตรงนี้เหรอ อ๋อ เหมือนจะไม่ใช่นะทำอะไร ให้กูทำอย่างนี้ แล้วก็โดดมานี่อ๋อ ไม่บอกกูแต่แรก คือเกมมันเป็นเกมเก่าครับมันเลยจะไม่บอกอะไรเรามาก ด้วยความที่ว่าเป็นเกมเก่ามันก็เลยจะไม่มีอะไรบอกเราแบบชี้ใต้ตัว ชิคไม้กวาดกูนึกว่า โอ้นึกว่าอะไรนะลูกปืนลูกซอง โอ้ยโอ้ย
There he is.
หลวงพ่อมึงก็เรียกกูจังเลยเรียกกูจังเลย เรียกกูจังเลยก็แจกกระสุนให้แล้วกัน ไม่หมด จากในบ้านเหรอชิบหายแล้วไปก่อน เย้ย อุ้ยลูกซองด้วยลูกซองอุ้ยลูกซอง เกือบหน้ามืด อยากได้อะ เก็บได้ปะ ได้อยากได้อะ เออ เออดันแหละ แจ๋วไม่มีกระสุนสัตว์ เอามาทำไม
You're
นี่แหละครับ เวน เอากระสุนหมดอีกเว้ย แป๊บหนึ่งนะ ไปไม่ได้ กระสุนพก เฮ้ย จบซะมึงอะ ลากไปได้ก็คือข้างบน อ้าวข้างบนก็ไปไม่ได้ งานกูออก เกือบเท่นะเกือบเท่แล้วนิดเดียว พอดีหลวงพ่อเท่กว่า ปึ๊บปึ๊บไม่มี ยกสักกึบได้ไหม ไม่ได้โยนทิ้งแม่ง เปิดตูไม่มี โอเคอย่างนี้ทางเพียม ไม่ปืน ปืนกากาก โดดซะ ปึ๊บปึ๊บไม่มีโล่งต่อไปไม่โล่งแน่โหลด save กด Z Z เปิดเป็นอ๋อเจ้ยเหี้ย มาไงเนี่ย เอ๊ะ ยิ้มหน่อยสิ จู้อ้าว เฮ้ย เออ ลวง ทำไมต้องเท่ด้วยหลวงพ่อ <laughs> อะไรอะ แม็กปืนลูกซองแจ๋ว โหลดให้พร้อม เจอกูแน่
Come on, padre.
เวนกูอะเจอมันแน่
Kill him down!
There he is.
อุ้ย จากไหนวะลูกซอง sniper ลูกซอง sniper ลูกซอง sniper กูเห็นตัวแล้ว เจอกู
Who's that guy?
เออ สับนกแข่งกับกูเปล่าฮะ เออ
Culero!
อะไรพูดอะไรฟังไม่รู้เลยเว้ย กลับลงนรกไปซะไอ้พวกเวร เอออุ้ยมันก็มีลูกซองว่ะ
Shallow belly.
แป๊บหนึ่งนะ ขอเก็บก่อน เอาชิบหายลูกปืนพัง เวนเอ้ยปืนเสียอีก โยนทิ้งแม่งอ้า แป๊บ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 
Stop that son of a bitch!
เข้ามาดิมึงอะไอ้ เป็ด ไอ้พวกนี้แม่ง ใส่ต้องเจอของใหญ่เหมือนกัน อ้าวของใหญ่กูหมดอีกชิบหาย โอ้เดือด เดี๋ยว ออกไปเก็บของเก็บลงเก็บเลือด10 นัดพร้อม เจอ ขึ้นสโคปไปได้ไงวะ อยู่ไหนวะ อู้ยแม่อยู่ข้างบนก็ว่าอยู่ไหน เราก็มองต่างข้างล่างไปสิ ฮึบฮึบ เออ โหลด แม่ง auto save บ่อยอย่างวะเอ้า กัดตีน
I knew this day would come, Padre.
อ้าว
I knew that one day you'd show this town your true colors.
ไอ้นี่ที่โดน NTR นี่หวะ
You think you're better than me?
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกู จะ NTR มึงเหมือนกันไอ้สัส
We're two sides of the same coin, Ray. I'm glad you're finally here,
เจอกูแน่มึงอะ
because today is the last time you get in my way.
ท้าทาย กูเข้าไปท้าทายกูเข้าไป
And when they have finished their testimony,
เดี๋ยวกูจะส่งมึงไปลงนรกเองไอ้เวร
beast that cometh up out of the abyss shall make war with them and overcome them
แต่ก่อนอื่นกูขอวิ่ง ก่อน ก่อนที่กูจะเป็นคนที่ไปลงนรกแทนมัน โหลดซะ
and kill them.
กูจะฆ่ามึงเอง จำความกูไว้ อ้าววิ่งติด
I'll finish you off.
ไม่ให้กูเข้าดีๆด้วยเฮ้ยเอา ทางทำไมอะ ทางอะไร อุ้ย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 ปาระเบิดใส่กู ห้าวนะพวกมึงเนี่ย มาลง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 มา ลงมาสู้กันแบบลูกผู้ชายมาไอเด็กน้อย เปิดประตูสิวะเวียนเลยไม่เปิดเลยกูด้วย ใครก็ทำอะไรวะ เฮ้ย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  โดนบ้างวะ มามามา มาเสียงมึงยังไม่หมดอะมึงออกมาดิ อุ้ยไอ้เชี่ยอะ แล้วกูล่วง ไอ้พวกเคียนี้หลังเข้าอีก อุ้ยเชี่ย อะไรอ่ะ กูอยู่นี่ รวยตัวลูกซองก่อนเลยแล้วกัน กูอยากขึ้นตะโขมากเลยตอนเนี้ย ไอ้พวกเหี้ยนี่ก็ตายยากกันเหลือเกิน ไม่ตายสักทีใช่ไหม หืมหืม ตายยากตายเย็นนะครับพวกมึงอะ เฮ้ยเลือด เก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยโอ้โหลูกซอง ลูกซองใหม่สะอาด โอ้ปืนเน่าแล้ววะ ต้องเข้าไปไหมเนี่ย ไม่เข้า เข้าไปได้เอ๊ะ อ๋อมันคือทางระเบิด แล้วไง ยิงระเบิดแล้วไงต่อ ก็เข้าไม่ได้อยู่ดี เฮ้ยไงต่อเฮ้ย ออกมาดิวะ หมดแล้วเหรอ โอ๊ย มาละ โอ้ย อ๋อออกมากันเต็มเลยนะพวกมึงเนี่ย ไม่ช่วยเว้ยมาเฮลมีอะไรเมื่อกี้มึงยังยิงกูอยู่เลย ล่วงไปซะ ไม่เกียมเลยเว้ย เรียบร้อยโดนกู ล่วงไม่ตายอีกเหรอ
You're no man of God. I know what you are. I know who you were.
เอา
And there was given to the beast a mouth, saying great lies and
เอาเข้ามาเข้ามาเอาอีกเปล่า ไอ้พวกมันสัตว์ประหลาด
You self-righteous son of a whore.
blasphemy.
You think heaven wants anything to do with you? You're going to hell, and I'm gonna send you there.
จะวัดปะล่ะ แม่จะวัดจริงด้วย เซฟแล้วด้วย เออเอาแล้วกูกดอะไร เอา แล้วกูกดอะไรยิงอ่ะ เอาแล้วกดยิงไม่ได้อ่ะ เฮ้ยไอสัตว์อะไรเนี่ย เอา ไอ้เหี้ย อะไรวะกูไม่เข้าใจเลย เอา โอ้ไอสัตว์กูก็งงตั้งนานแม่งเอ้ย
Babylon the Great has fallen,
กูต้องตายสักกี่รอบเนี่ยพอจะฆ่ามึงได้เนี่ยไอ้ เหี้ย
for all nations have drunk of the wine of the wrath of her fornication.
เพราะกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนี่ยไอ้เวรเอ้ย ยังก็ไปเกิดซะมึงอะไอ้เวร
Today is the holy seventh day. You didn't want to come to the Lord, so he sent down upon you the fire and a heavenly sword.
แล้วก็โดนเผาไปกับโรงแรมที่มึงอยู่ซะไอ้เหี้ย
Take heed of what I say.
For if you won't listen, it shall be more tolerable for the land of Sodom and Gomorrah in the day of judgment than for
เออ
this town. The Lord has made me his right hand, his judge, his jury, and his executioner. So, Billy, beware, boy, for I bring the wrath of God.